สวัสดีค่ะ พามาเลาะเที่ยวงานบุญพระธาตุประสิทธิ์ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมค่ะ เพิ่นเขาเจ้าเริ่มจัดซุ้มอันสินค้าโอท็อปต่างๆ แล้วค่ะ อันนี้ของตำบลท่าเรือ เทศบาลตำบลท่าเรือ อุ้ย ตาสะออนเสื้อผ้า มีแต่สวยๆ คุณแม่เกงตัวนี้เท่าไหร่นี่
1,500 ค่ะ
1,500 โอ้ย คืองามแท้ เกงผ้าคาม หนูขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ค่ะ โอ้ย เสื้อแต่ตัวสวยๆ ผ้าคาม ผ้าทอมือเองบ่ค่ะแม่ สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้า ผู้ใดสนใจมาได้เด้อค่ะ
กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านบ่าว่า
เออ กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านบ่าว่า อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่ค่ะ
มัดหมี่ค่ะ
มัดหมี่บ่ค่ะ มัด อันนี้ย้อมแล้วแม่นบ่แม่
อันย้อมสีหนึ่งแล้วค่ะ ย้อมแดงแล้วบัดนี้ มัดแล้วสิไปย้อมดำอีก
โอ้ มัดแล้วไปย้อม ย้อมแล้วจะมาเฮ็ดเป็นอัน ไว้ถ้าตำเป็น
ย้อมแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ไปแก้ออกแล้วก็ปั่นใส่หลอด
ค่ะ หาเบิ่งยากแล้วนี่เนาะ จังซี่เนาะ บ้านเฮาว่ามันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดหรอกจังซี่นะ
หั่นแหละ มันบ่ค่อยมีคนเฮ็ด ว่าแม่เฒ่าปานใดก็บ่ได้เซาย้อนแนวนี้ล่ะ ย้อนมันบ่มีไผ
เออ คนสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่เนาะ คนรุ่นใหม่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ด หาเฮ็ดยาก
ผู้ใดเกิดมาก็ให้ส่งไปเรียน ส่งไปเรียน
เออ ไปเรียนหนังสือ
อยากให้แต่ลูกหลานเป็นครูเป็นนายเนาะ
จ้ะ
ก็บ่มีไผสืบทอดอันนี้
จ้ะ คุณแม่เพิ่นสิขึ้นตำหูกแล้วค่ะ หูกเพิ่นก็ตำเอง ลูกสะออนตาสุดนี่แล้ว งาม ผ้าเพิ่นก็สวยสวยเด้อค่ะนี่ เสื้อคุณผู้ชายก็มีนะคะนี่ เสื้อสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ราคาก็บ่แพงดอกค่ะ ประมาณ จั่งเสื้อตัวนี้ก็ 2,200 นี่ ตัวนี้ 2,200 สวยเด้ค่ะนี่ มันก็สิราคาประมาณนี้แหละค่ะ เพราะเขาเจ้าเป็นผ้าอันนี้ ผ้าทอมือแท้ นี่อันนี้ก็สวยค่ะ เดี๋ยวหนูสิแวะมาใหม่ หนูเข้าไปถ่ายนั่นก่อน เห็นกางเกงงามๆ